สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับรถคูโบต้าเก่านอกนะครับ ตัวนี้เป็นรถเพลาเดียวนะครับ รถ 32 แรงนะครับ 32 แรงคูโบต้านะครับนี่ครับสภาพประมาณนี้นะครับ ขับใช้งานได้ปกตินะครับ ขับใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ มาทดลองขับได้เลยนะครับที่ร้านนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า 32 แรงนะครับ เก่านอกนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับ 45,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้เป็นคูโบต้านะครับ 32 แรง ราคา 45,000 บาทนะครับใครสนใจนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ อยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับ รถเก่าเก็บนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ 32 แรงนะครับคูโบต้า 4 สูบนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมทำงานเลยโอเคครับ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับหรือแวะเข้ามาทดลองขับก่อนได้ครับอยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ